โอ้ย โดนเรียกตัวไปบินอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้6:05แล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องบิน1 ทุ่มแล้วรถจะมารับตอน6:50ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะทุกคน ต่อไปเราแต่งหน้ากันค่ะ วันนี้เราจะแต่งเบาๆนะคะ เพราะเวลาน้อย
โอเคเอาไปบอกเค้ก
ชุดวันนี้ก็จะเบาๆนะคะ เพราะว่าทุกอย่างรีบไปหมดเลยค่ะ
แต่งตัวไปไหนนุ้ย
อย่าเข้ามา คนยิ่งรีบอยู่ <laughs> คนยิ่งรีบอยู่จะไปบิน <laughs> พี่ต้นพี่เอาที่ปัดแก้มหนูไปเหรอ โอ้ยคนยิ่งรีบอยู่อะมา อุ้ยสวย ผิวหน้าสำคัญนะคะ อย่าตบแรง เสร็จแล้วค่ะ เบาๆรองเท้าคู่โปรดค่ะ
ล้างจานยัง
เสร็จแล้วค่ะทุกคน อุ๊ยเหลือตั้ง10 วิค่ะทุกคน นั่งพักเอาแรงก่อนดีกว่า